สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอาจริงผู้ประกอบการเตรียมฟ้องผู้แพร่เชื้อโควิดทำเศรษฐกิจพัง เมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมหกสามจังหวัดเชียงรายแถลงการพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใหม่หกคนเป็นผู้ที่เดินทางจากจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมาและอยู่ในสถานที่กักโรคที่รัฐจัดให้ขณะนี้รักษาตัวในโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทั้งหมดแทบไม่มีอาการใดๆล่าสุดมีผู้เข้าสู่ State Local Quarantine แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคนและจะร่วมกันทุกภาคส่วนทำความสะอาดทุกพื้นที่หรือ Big Cleaning ในวันที่สิบธันวาคมนี้นายกิติทิศกุลที่ปรึกษาสมาคมสมาพันธ์การท่องเที่ยวภาคเหนือเปิดเผยว่าการพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้ตัวเลขการท่องเที่ยวลดลงกว่าร้อยละสามสิบจึงขอให้ภาครัฐใช้มาตรการเชิงรุกเพื่อสร้างความมั่นใจแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยวโดยการยกเลิกการจองที่พักและบริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึง เจ็ด ธันวาคมคิดเป็นมูลค่าความเสียหายมากกว่า ยี่สิบ ล้านบาทผู้ประกอบการจึงเตรียมหารือกันในวันที่ แปด ธันวาคม หกสาม เพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากกลุ่มคนที่ลักลอบข้ามแดนแล้วทำให้มีการแพร่เชื้อว่าที่ร้อยตรีณรงค์ โรจนสุนทรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายกล่าวว่าแนวคิดของผู้ประกอบการอาจจะกระทบต่อภาพลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายและกระทบต่อการควบคุมโรคทำให้กลุ่มคนไทยในประเทศเพื่อนบ้านไม่กล้ากลับมาขณะที่นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายประสานให้ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายและประชาสัมพันธ์จังหวัดหารือกับกลุ่มผู้ประกอบการเพื่อหาทางออกที่เหมาะสมนางสาวสมฤดีจิตจงรองผู้ว่าการด้านบริหารสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำคณะไปติดตามมาตรการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า ที่ไร่สิงห์ปาร์คก่อนเปิดเผยว่าเชื่อมั่นระบบสาธารณสุขและจังหวัดเชียงรายยังมีความพร้อมในด้านการท่องเที่ยวเชื่อว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาในเร็ววันส่วนการรถเก็บตัวอย่างชีวนิรภัยพระราชทานสามคันตรวจคัดกรองประชาชนต่อเนื่องเป็นวันที่สี่ขณะนี้ตรวจคัดกรองไปแล้ว สี่พันสองร้อยยี่สิบสี่ คนทราบผลการตรวจแล้ว สามพันหนึ่งร้อยสิบสาม คนทั้งหมดไม่มีการติดเชื้อ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ